ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ต่ายชุติมาโพสต์ภาพนี้ทำโฟกัสผิดจุดแห่คอมเมนต์สนั่น เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะที่ฮอตและก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะคะ คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากต่ายชุติมา อดีตภรรยาของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็ถูกจับตามองอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เธอเนี่ยได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ แย่งซีนทางช่อง YouTube ช่อง แปด นะคะ พร้อมกับตอบคำถามพิธีกรแพรรี่ไพวันนะคะ กับประเด็นแซ่บๆ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่ต่ายชุติมาเนี่ยออกมาเปิดใจ ร่วมพูดคุยอัปเดตเรื่องราวของตัวเอง และก็อดีตสามี พร้อมเผยเรื่องส่วนตัวว่าในอดีตก็คือช่วงปีที่ผ่านมา มีหนุ่มคุกเข่าขอเธอแต่งงาน แต่ตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่พร้อมและก็ปฏิเสธไป และล่าสุดก็ได้มาออกรายการตีท้ายครัวนะคะ พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจว่าโสดสนิท และล่าสุดนะคะ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ต่ายชุติมาเนี่ยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ แต่งานนี้เนี่ยชาวเน็ตนะคะโฟกัสผิดจุดแห่คอมเมนต์สนั่นเรียกได้ว่ายิ่งโสดยิ่งสวยยิ่งโสดยิ่งแซ่บ และก็เพิ่มเติมก็คือความเซ็กซี่เบาๆ สำหรับคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาทีปนาถ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ถูกจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่เป็นอย่างมาก แต่ล่าสุดนะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยสะดุดตา หลุดโฟกัส หลังจากที่เธอเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยคุณต่ายชุติมานะคะได้โพสต์ภาพทริปเที่ยวพักผ่อน เช็คอินที่ทะเลนะคะ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า A sky full of star แต่งานนี้นะคะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยหลุดโฟกัสเพราะว่าในภาพดังกล่าวนะคะมีหนุ่มปริศนานั่งอยู่ข้างๆด้วย หลังโพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป ด้านชาวเน็ตนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยน่ารัก แล้วก็ความเซ็กซี่แบบเบาๆนะคะ เช่น สวยแบบไม่ต้องศัลยกรรมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยมากๆ แม่ต่ายเที่ยวกับเพื่อนๆ ชิวเชียว แม่สดใสคนมีความรักก็งี้ แต่งหน้าเบาๆยังสวยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยนะคะว่าโพสต์ล่อเป้าอีกแล้วอีแม่ฮ่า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 แล้วก็มีคนนะคะเข้ามารีพลายตอบกลับว่าจริงค่ะเดี๋ยวมีการนำไปสร้างเรื่อง แล้วก็มีคนนะคะเข้ามาแซวว่าทะเลจะหวานไหมแม่ หรือว่าบางคนนะคะก็แซวว่ามดกัดเอานะแม่ตาย บางคนนะคะถึงขั้นเข้ามาถามว่าคนข้างๆคือใครคะแม่ตายเป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามในโพสต์ดังกล่าวนะคะก็มีผู้หญิงอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ด้วย ส่วนหนุ่มปริศนาข้างกายนะคะจะเป็นใครกันนั้น ก็คงต้องรอฟังความจริงจากปากของคุณต่ายอีกครั้งจะดีกว่าค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ